ออกแบบลายเสื้อกันอีกแล้วครับท่านพี่เขาอยากได้ซามูไรใส่หน้ากากคาบุกิมีมังกรด้วยว่าสั้นเอาโหดๆครับพี่ว่า <laughs> ได้ผมจัดให้ไม่เคยคัดผมจัดให้ตลอดอยู่แล้วนะจ๊ะหลังจากที่เราขึ้นเส้นลงเงาเสร็จแล้วนะจ๊ะเราก็ไปลงสีพื้นกันจวดเข้าไป <laughs> นะครับลงสีพื้นเซตซับของแต่ละส่วนละส่วนนะครับชุดกงชุดเกาะดาบเดิบหน้ากงหน้ากากลงกันให้เรียบร้อยหลังจากนั้นก็ไปลงแสงเงากันต่อนะครับทำให้รูปภาพดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะจ๊ะจวดจาดเข้าไปนะครับ ถ่ายคลิปนานเกินมีคนดูเนาะว่าจะถ่ายเร็วๆมั้งสักสองสามวิวะ <laughs> เอาแบบเปิดปุ๊บจบปั๊บเปิดปุ๊บจบปั๊บ <laughs> แต่ก็ทำไม่ได้นะครับเราพยายามจะให้ดู detail ส่วนต่างๆของรูปที่เราทำเนาะคลิปมันก็เลยจะต้องยาวนิดนึงนะจ๊ะไม่เป็นไรก็ถ้าใครดูได้ก็ดูดูไม่ได้ก็เลื่อนผ่านไป <laughs> โอเคครับผมลายเสื้อที่ได้ออกมาก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ เชดตึงว่าตึงว่าซ่านวัยรุ่นเมานม <laughs> โอเคครับผมโหดพอไหมเนาะ <laughs> โหดกว่านี้ผมก็ทำไม่ได้แล้วละผมทำได้เท่านี้จริงๆ <laughs> โอเคครับผมแต่ละคนแต่ละท่านลายเส้นไม่เหมือนกันนะครับถ้าชอบแบบผมเข้ามาติดต่อคุยรายละเอียดกับผมได้นะครับช่องทางการติดต่ออยู่หน้าโปรไฟล์ TikTok เลยนะจ๊ะปัดเข้าไปดูกันได้เลยจ้ะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองวางบนแบบเสื้อให้ดูนี่ผมชอบแบบนี้นี่ด้านหน้ามีสีด้วยหืมจัดจ้านกันไปเลยนะจ๊ะ <laughs> แต่แล้วถ้าเขาจะชอบแบบไหนนะครับผมมาทำให้ดูเป็นสองแบบนะครับผมประมาณนี้นะจ๊ะถ้าพี่เขายังไม่ทำเสื้อผมจะขอทำใส่เล่นสักตัวหนึ่งเด้อ <laughs> มันสวยจริงๆนะผมชอบ <laughs> กราบขอบพระคุณมากครับฝากด้วยครับผมจุ๊บ